สวัสดีเพื่อนๆครับ คลิปนี้ผมมี คำถามที่น่าสนใจนะครับ จาก ผู้ติดตามมานะครับเขามาถามใน นี่นะในเขาเรียกว่าในมา คอมเมนต์ใน YouTube นะก็คือเขาถามว่าขอถามเรื่องนอกเรื่องครับกีตาร์ไฟฟ้าตัวตันน่ะ single coil เช่น Strat ที่ถืออยู่เนี่ยก็คือในคลิปผมเล่น Strat Strat อยู่ตัดคอดำ เขาถามว่าถ้าอยากเล่นให้ได้ sound แจ๊สอ้วนๆ clean ๆแบบ Wes Montgomery Joe Pass เนี่ย อะไรประเภทนี้คือแจ๊ส old school ทั้งหลายนะฮะ ต้องใส่สาย flatwound เกลี้ยงๆใช่ไหมครับ แล้วต้องทำไงอีก แอมถูกสุดที่ทำได้คือรุ่นไหนยังไงครับ ทีนี้ จริงๆคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ ผม โคตรอยากได้คำตอบตอนสมัยผมจะหัดจะเล่นแจ๊สเลยนะ ฉะนั้นผมเลยยกอันเนี้ยมาเป็นคลิปหนึ่งเลยนะครับ หมายถึงว่าคือกีตาร์เราเริ่มต้นน่ะไม่มีโหน้อยมากที่จะเริ่มต้นด้วยทุกคนคนที่ซื้อกีตาร์มาแล้วจะเริ่มต้นด้วย hollow แจ๊ส hollow นึกออกป่ะแจ๊ส hollow มันมักจะเป็นกีตาร์ตัวที่2ตัวที่3เสมอ นะผมว่าใช่ไหมทุกคนเป็นอย่างนี้เหมือนกันไหมมันต้องเราต้องเริ่มด้วย Strat เริ่มด้วย Ibanez เริ่มอะไรด้วยสายปั่นหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม มันไม่มีใครเริ่มด้วยแจ๊สเลยแบบ hollow แจ๊สเลยโอ้โหผมว่าน่าจะยากนะ ซึ่งมันก็เลยเป็นผมว่าคำถามเนี่ยเป็นอะไรที่ คนอยากจะรู้นะเป้าหมายคือต้องการ sound แจ๊สรุ่ง clean แบบ Wes Joe Pass ซึ่งมันก็หมายถึง old school ทั้งหลายแหล่นะผมมองว่าที่เขาถามเนี่ยก็คือเป็น old school แจ๊ส sound ทั้งหลายแหล่ Gang Green หรืออะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้เราต้องแยกประเด็นของ sound ที่ได้ sound นี้ก่อนประกอบด้วยอะไรบ้างซาวที่ประกอบด้วยหนึ่งก็คือประกอบด้วยไม้ ลักษณะไม้ การขึ้นรูป การขึ้นรูปหรือไม้ ผมมองว่าอันดับแรกคือเป็นกายภาพก่อนกายภาพของพวกนี้นะครับโอเคถ้าเรามองพูดถึง Gibson L5 เนี่ยเราพูดถึง L5 นี่คือต้นแบบของ sound ที่คำถามนี่เลยคืออะไรก็คือหนึ่งก็คือเป็นเมเปิล นะเป็นเมเปิลหลังข้างเมเปิลคอเมเปิล แล้วก็ fingerboard เป็น ebony นะอันนี้คือแบบสิ่งที่แข็งแรงมากๆของ sound แบบนี้ นะครับส่วนไม้หน้าเนี่ยถ้าให้ดีก็จะเป็น spruce หรือไม่ต้อง spruce ก็ได้ แต่ถ้าให้ดีก็จะเป็น spruce เพราะ L5 เป็น spruce แต่ว่าผมมองว่าหลังข้างคออันนี้คืออันดับหนึ่งก่อนแล้วก็ fingerboard ebony นี่คืออันดับหนึ่งก่อน อันนี้เรื่องกายภาพของกีตาร์อันที่สองก็คือเรื่องของ ระบบวงจรมันก็คือ แจ๊ส L5 ที่เราจะเห็นมากๆเลย ก็จะเป็น hum hum ใช่ไหม hum คู่ แล้วก็ selector เลือก หน้าเลือกตัวหลัง เลือกตรงกลางก็คือผสมแล้วก็โทนแยก volume แยก แต่จริงๆแล้วเนี่ย เรามักจะคิดว่านี่คือสิ่งที่เราตามหากันแต่จริงๆแล้วเนี่ยจากคำถามเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมค้นพบมาตอนหลังเหมือนกันในตอนแรกที่ผมอยากจะเล่นแจ๊สแล้วผมพยายามจะหา อย่างที่เขาบอกว่าเวส มอนโกเมอรี่หรือโจแพทเนี่ย สังเกตไหมส่วนใหญ่กีตาร์ที่ 2 คนนี้เล่นเนี่ยมันมักจะเป็นปิกอัพเดี่ยว ไม่ใช่ปิกอัพคู่ ทีนี้ ผมเลยใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าสำหรับเรื่องวงจรเนี่ย ถ้าคุณอยากไปสุดทาง คุณเล่นปิกอัพเดี่ยว ก็คือเป็นปิกอัพหน้า แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ compromise ให้มันมากขึ้นเล่นได้กว้างขึ้น คุณอยากจะเล่นให้มันได้ไปเล่นกับ band ด้วย เล่นกับ band ไม่ใช่พูดเล่นกับ band เล่นกับ band ที่เป็นแบบ เป็นลักษณะของเหมือนจอร์จเบนสันน่ะคุณนึกถึงจอร์จเบนสันนึกถึงเป็น smooth jazz เป็นอะไรลักษณะนั้นน่ะ อย่างเนี้ยให้ใช้ปิกอัพคู่ แต่ถ้าเกิดคุณจะเล่นแบบ band ที่เป็นสวิงจัดเลย tradition มากสวิง เป็น old school jazz standard jazz เล่นปิกอัพเดียว อันนี้นี่คือสิ่งที่ผมบอกคร่าวๆนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้ เจาะรายละเอียดมากกว่านี้ แต่ถ้าเกิดอยากให้เจาะรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเจาะให้คลิปต่อไป อันที่3ที่ถามถึงก็คือเรื่องสายกีตาร์ flat wound หรือไม่ flat wound ดี flat wound มันก็คือสายกลมๆนะที่เป็นแฟลตอะนะแล้วก็แฟลตแบบธรรมดาก็คือ round wound ที่เราเล่นกันคือ round wound ก็คือมันก็จะมีสาย4สาย5สาย6เนี่ยมันจะมีพันรอบๆเวลาเราเล็บขูดมันจะขาก มันจะสากแล้วเรา pick ขูดมันจะคลืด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 ใช่ไหมเหมือนที่ชาวร็อก อะไรเงี้ยใช่ไหม นั่นแหละ ถามว่า flat wound กับสายธรรมดาวามันต่างกันยังไง อันดับแรกคือจริงๆแน่นอนมันต่างกันที่ความแฟลตกับ round wound นี่แหละ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่ต่างกันก็คือความตึงสาย ความตึงสายมัน round wound มันน้อยกว่า แต่ถ้าเป็น flat wound เนี่ยมันจะตึงมากกว่า นะสิ่งที่ได้เนี่ยก็คือเวลาเราเล่นแจ๊สเวลาเราเล่นแจ๊สเนี่ยสังเกตไหมเราจะไม่เล่นสายเปิด นึกออกไหมเราจะไม่เล่นสายเปิด เราจะเล่นสาย แบบนึกออกปะฟอร์มที่มันเป็นแบบจับอะฟอร์มที่มันจับข้างในทาบหรืออะไรเงี้ยทีนี้พอไอ้ฟอร์มลักษณะพวกนั้นเนี่ยสังเกตไหมการตึงสายมันจะน้อยมันจะย้วยเพราะเรายิ่งกดเข้าใกล้เนี่ย มันจะยิ่งแบบว่า นะ ผมไม่มีกีตาร์มันจะยิ่งแบบมันจะยิ่งนิ่มนึกออกปะยิ่งกดเข้าไปลึกๆมันยิ่งนิ่มสายยิ่งย้วยใช่ไหมเวลาเราดันสายในได้ไงใช่ไหมมันเลยดันง่ายแต่ต้นคอจะดันยากฉะนั้นพอเวลาเล่นแจ๊สเนี่ยมันต้องจับคอร์ดลักษณะ ช่วงบริเวณ position กลางๆ หรือว่าอะไรเงี้ยคือเล่นเมื่อกี้เล่นได้ทั่วคออ่ะ พอเล่นได้ทั่วคอปุ๊บ สายที่ย้วยแบบ round wound เนี่ย มันทำให้โน้ตมันแกว่ง นึกง่ายๆถ้าเกิดว่า มันย้วยเนี่ยเวลาดีดเนี่ยมันก็จะแหวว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 แต่ถ้าเกิดว่า สายที่มันตึงเหมือน flat wound เนี่ยเวลาเรา balance มาดีด tension คอร์ดหรือคอร์ดเยี่ยมเวลา มันจะตึงหมด มันจะตึงแล้วมันจะคมสายชัด balance ดี อันนั้นซึ่งอันนี้ก็จะสืบเนื่องกับ Ebony ด้วย Ebony Fingerboard ผมลืมบอกไป Ebony Fingerboard เนี่ยมันก็จะให้ balance ที่ดีกว่า กุดสั้น ไม่มี ambient หรือ sound ที่มันเขย่าของสายมากวน มันจะเนียนเคลียร์เป็นเม็ดเคลียร์ โอเค อันนี้อันแน่นอนอ่ะ ที่flatwound เนี่ยก็คือจะเป็นเม็ดเคลียร์กว่า เอาประมาณนี้ละกัน เป็นเม็ดเคลียร์กว่า ตึงกว่า แต่มันไม่ได้อ้วนกว่า มันจะแบนกว่าด้วยซ้ำสายมันจะไม่ทำให้เสียงหนาขึ้น มันจะเสียงจะแบนขึ้น เพราะว่า มันตึงอ่ะนึกออกนึกถึงดึงสายตึงๆแล้วดีดมันจะแหลม แต่ถ้าย้อยๆหน่อยมันก็จะหย่อย มันก็จะอยู่ๆใหญ่ๆแต่ว่าทำไมมันถึงใส่กัน มันมาไว้ใส่สำหรับพวก hollow กีตาร์ hollow เนี่ยมันเป็นกีตาร์กลวงถูกไหมพอมันกลวงเสร็จปุ๊บมันก็ต้อง balance ด้วยสายตรงนี้ด้วยอันนี้คือสูตรของมัน บางคนอาจจะงงนะ ผมเข้าใจอยู่ว่าทำไมมันถึงแบบนั้น แต่ว่าไว้เดี๋ยวถ้าเกิดว่างงอะไรก็ถามมันผมจะอธิบายต่อที่หลังแยกเป็นเรื่องไปอีกโอเค เรื่องสายแล้วแล้วก็มาที่เรื่อง amp เรื่อง amp เนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภท amp เนี่ยคือหมายถึงว่าสองประเภทหมายถึงว่าอย่าง Wes Montgomery กับ Joe Pass เนี่ยเขาจะเล่นคนละแบบ Wes Montgomery เนี่ยเขาจะเล่นกับ band ถูกป่ะ band เขาจะมีอะไร band เขามีเปียโน มีเปียโนมี double bass มีเป็น Hammond หรือว่าเป็น อะไรสักเป็นกลองเป็นอะไรเงี้ย ฉะนั้นเวลาเราเล่นรวมวงอะเล่นรวมวงกับ band เนี่ย มันต้องการเสียง headroom ที่จัดกว่า headroom คืออะไร headroom ก็คืออธิบายแบบเร็วๆเลยก็คือมันคือเสียงกลางแห้งๆแหลมๆอะ แห้งๆแหลมๆคมๆที่มันบาดหูเรานั่นแหละแต่แน่นอนถ้ามันรวมวงแล้วเนี่ยเราจะต้องการเสียงบาดแบบนั้น เหมือนกับคนเล่น Fender แล้วไม่ชอบอะอยู่บ้านทำไมมันแหลมอะเพราะว่ามันแหลมไงแต่ว่าเราไปเล่นกีตาร์ amp boutique โหเล่นที่บ้านเพราะมาก แต่ไปเล่นกับ band จม นั่นคือทำไมก็ถึงใช้อุปกรณ์ที่เป็น headroom มันสูงๆมันก็ต้อง balance กับลักษณะแล้วแต่รุ่น amp แล้วแต่รุ่นต่างๆก็จะมี headroom ที่มันต่างกัน อันนี้ผู้อธิบายคร่าวๆนะครับฉะนั้นถ้า Wes Montgomery เนี่ยมันเล่นรวมวง เสียมากกว่า ฉะนั้นเนี่ยมันจะเล่นในลักษณะของ amp ที่เป็นหลังเปิด ฉะนั้น <coughs> ถ้า amp ของ Wes จริงๆอ่ะผมจำชื่อรุ่นไม่ได้แต่เขาจะใช้ดอก 15 ดอกเดียว การที่ใช้ทำไมถึงใช้ดอก 15 ดอกเดียว ก็คือเขาต้องการให้เสียงให้มัน solid เป็นเม็ดๆแต่มีมวล อันนี้ผม ยังไม่เจาะนะเอาพูดประมาณอย่างนี้ก่อน น่าจะงงแหละ แต่ว่าประมาณนี้ดอก 15 แล้วก็เป็นดอกเดียวเป็น solid state อันนี้ของสไตล์แบบ Wes แต่ถ้าสไตล์ของ Joe Pass เนี่ย Joe Pass เขาเล่นคนเดียวเยอะ แน่นอนว่า Joe Pass เนี่ยเขาเล่นเขาอาจจะมีหลายตู้นะมันจะมีตู้นั้นตู้นี้แต่ว่า main ที่เขาใช้เนี่ยเขาจะใช้เป็นประเภทหลังปิด หลังปิดก็คือเป็นพวก Polytone Polytone ทั้งหลาย Polytone เนี่ยมันก็จะเหมือน amp อะคูสติกเลย แต่ว่า amp อะคูสติกกีตาร์เนี่ยมันจะมีช่องเสียบไมค์ นึกออกป่ะมันจะมีฟังก์ชัน reverb หรือต่างๆ ที่มันรองรับการร้องเล่นและร้อง ฉะนั้นมันจะต้องมีฟังก์ชันหรือว่า EQ ต่างๆ ที่มันปรับเสียงร้องด้วย หรือว่าเราการ feedback อะไรพวกนี้ต่างๆ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสไตล์ Polytone เนี่ย ดีไซน์เนี่ยมันจะคล้ายๆกับตู้อะคูสติกแต่ มันจะมีฟังก์ชันที่มันเป็นแบบ electric และก็ไม่ได้มีฟังก์ชันเกี่ยวกับการร้อง มันจะสุดทางสายที่เล่นทำมาเป็นเล่น อะคูสติก ที่เป็นแจ๊สเนี่ยแหละที่คือกึ่งอะคูสติกกึ่งไฟฟ้า แล้วก็ไม่มีการเอาไม้เสียบร้องอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของ Polytone นะครับฉะนั้น ถ้า Joe Pass ก็เราอาจจะเล่นกับตู้อะคูสติกก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์หลายๆอย่างเพราะว่ามันก็จะมีรายละเอียดอีกอย่างรุ่นที่ Joe Pass เล่นเนี่ยมันก็จะมีดอกกี่นิ้วอะไรลักษณะนี้ แต่ว่าเอาเป็นว่าคร่าวๆว่า ลำโพงหรือว่าตู้แอมเนี่ยที่ได้เสียงแบบนี้เพราะว่าคำถามก็คือ แอมถูกที่สุดที่ทำได้รุ่นนี้ คือรุ่นไหนยังไงบ้าง ฉะนั้นผมตอบไม่ง่ายแล้วคือ ถ้าเป็น Wes เนี่ย ถ้าเอาแบบ Wes มันต้องดอก15ฉะนั้นถูกสุด15นี่ผมไม่แน่ใจ แต่ไม่งั้นก็หา12ก็ได้12ก็ เยอะแยะนะ ดอกที่เป็นไอ้กีตาร์ที่เป็น clean แล้ว12อ่ะ ประมาณนั้นกำลังสวย ถ้าเล่นเป็นสไตล์ Wes จริงๆ ถ้า2ดอกก็ดี แต่ถ้าให้เหมือน Wes เลยต้อง15 15 15ถูกสุดผมนึกไม่ออก นะว่าอะไรมันมีของ Roland เป็นโกดังญี่ปุ่นอยู่รุ่นหนึ่งเป็นดอก15แต่ว่ามันเป็นเหมือนตู้คีย์บอร์ดหรืออะไรสักอย่างอะตู้นั้นก็เหมือนกันเพราะผมเคยทำให้ FC คนหนึ่งเอามาโมให้เป็นดอก15เพื่อพ่วงเล่นสไตล์ SRV ไอ้ตัวนั้นก็ดีนะเป็นของคือดูให้ดอกเป็นดอก15ดูลักษณะเป็นดอก15แล้วกัน ส่วนถ้าเป็นจงโจแพสเนี่ยต้องเป็นหลังปิด หลังปิดก็ หลังปิดนี้ค่อนข้างลำบากอยู่ เราอาจจะเอา ตู้ดอก12ก็ได้ แล้วเราเอาหมอนยัดข้างหลังก็ได้ มันก็จะให้ซาแบบนั้นอยู่ แต่จริงๆถ้าแบบ Joe Pass เนี่ย มันด้วยความที่มันเล่นคนเดียว มันต้องอาศัยเสียง ที่มันค่อนข้างแยกระหว่างสายบนสายล่าง มันต้องมีการแยกดอก มันจะให้เสียงที่มันแบบเป็นเฉดที่มันค่อนข้าง full อ่ะค่อนข้าง full range กว่า มีความฟูกว่า มีความด้านฟูกว่า มันจะไม่แบนแฟตเพราะว่ามันเล่นคนเดียวมันก็ต้องอาจจะต้องไปเล่นตู้อะคูสติก หรือว่า เป็นตู้ที่ เราหาได้ก็ได้อ่ะแล้วก็อาจจะเอาหมอนอุดเข้าไปข้างหลังปิดหลังมันไว้หรืออะไรเงี้ยเพื่อเพิ่ม low หรือถ้าใช้ perfect เลย ถ้าเกิดเราไม่พูดถึงความถูกนะถ้าเราไม่พูดถึงราคาเนี่ยก็ตู้อะคูสติกก็ได้ หรือไม่ก็ คือต้อง Polytone อ่ะเดี๋ยวลักษณะอย่างนั้นอ่ะแต่ว่ามันก็แล้วแต่รุ่นนะมันก็จะเป็นรุ่นของมันอย่าง Joe Pass ก็จะเป็นอะไรอ่ะ Polytone โมเดล102อะไรเงี้ยอย่าง เนี่ยมันก็จะมี ดอก12แล้วดอก12หนึ่งดอก แล้วก็ ดอก8นิ้วอีก2ดอกเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยนะ มันก็พูดยากแต่ว่าถ้าเราเอาคร่าวๆผมพยายามจะแบบตัดบทให้มาว่าแอมไม่แพงแล้วก็คร่าวๆเนี่ย จริงๆก็แอมอะไรก็เล่นได้อะ ให้หลังปิดอะสำหรับโจแพดอะผมว่านะก็เอามาเล่นก่อน ลักษณะนี้แล้วก็จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับจริงๆโจแพดก็ไม่ได้ใช้ Polytone ตลอดนะ มันขึ้นอยู่กับเขาต้องการ headroom แค่ไหนอะนึกออกว่ามันจะวนมาเรื่อง headroom ถ้าเรื่องแอมอะ ถ้ามันเล่นกับแอมที่ room ที่เป็นแบบนี้เนี่ย แล้วเขาพ่วงกับมอนิเตอร์สมมุติเขาเล่นแล้วเขาจะสังเกตว่าบางที่ใช้แอมตัวเล็กๆแต่จะไม่ใช่ Polytone เป็นแอมตัวเล็กๆแล้วก็คือเขาต้องการเสียงจากแอมแล้วก็เอาไมค์จ่อจากแอมเฉยๆแล้วก็ออก PA เขาก็ฟังเสียงจาก sound system แต่แค่เอาเสียงจากแอมเฉยๆมันคือมันมีเรื่องหลายๆอย่างหรือถ้าเกิดเขาต้องการเสียงจากแอมเลยเนี่ย เขาก็จะใช้แอมอีกแบบหนึ่งมันตรงนี้มันเป็นเรื่องซีเรียสที่ต้องมีความรู้หน่อยเรื่องแอมนะ มันไม่ใช่ความรู้หรอกมันเป็นเรื่องประสบการณ์ต้องลองว่ะต้องใช้คำแบบนั้น โอเคประมาณนี้ก็ คำถามน่าสนใจนะครับถ้าเกิดใครอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ เรื่องที่ผมพูดเนี่ยในคลิปเนี่ยเพิ่มเนี่ยก็ คอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาอาจจะมาตอบแยกหรือถ้าเกิดว่ามันสั้นแล้วพิมพ์ได้ในการที่ตอบเนี่ยในการพิมพ์เลยก็จะพิมพ์บอกแต่ถ้าเกิดว่ามันต้องยาวแบบเนี้ยก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้ ไปแล้วสวัสดีครับ